ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดแห่งปี 2026 ของกองทัพไทยที่มีชื่อว่า Object 334 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการทหารที่ก้าวล้ำที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในขณะนี้ รถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามยุคใหม่ และถูกออกแบบให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งในพื้นที่ราบสูง ป่าเขาและสภาพภูมิประเทศที่หลากหลายของประเทศไทย Object 334 มีการออกแบบรูปลักษณ์ที่ล้ำสมัย ทันสมัยด้วยดีไซน์ล่องหนบางส่วนเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ มาพร้อมกับเกราะผสมที่ใช้วัสดุคอมโพสิตรุ่นใหม่ล่าสุด ผสมผสานระหว่างเหล็กกล้าเซรามิกและวัสดุดูดซับพลังงานจากการระเบิด ทำให้มีความสามารถในการป้องกันสูงทั้งจากกระสุนเจาะเกราะและระเบิดแสวงเครื่อง ในด้านอาวุธ Object 334 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรรุ่นใหม่ล่าสุดที่สามารถใช้กระสุนหลายรูปแบบ ทั้งกระสุนเจาะเกราะระเบิดแรงสูงและแม้แต่กระสุนปล่อยนำวิถีจากระยะไกล พร้อมด้วยระบบยิงอัตโนมัติที่ควบคุมโดย AI เพื่อความแม่นยำสูงสุด ระบบควบคุมการยิงของรถถังรุ่นนี้เรียกได้ว่าอยู่ในระดับโลก เพราะมีระบบคอมพิวเตอร์ตรวจจับเป้าหมายอัจฉริยะ กล้องอินฟราเรดกล้องความร้อนและระบบเรดาร์ขนาดเล็กที่ติดตั้งรอบคัน ทำให้สามารถระบุติดตามและยิงเป้าหมายได้แม้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ขุมพลังของ Object 334 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้าทำความเร็วได้สูงสุดถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและวิ่งได้ประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในภูมิประเทศขรุขระ ระยะปฏิบัติการใกล้กว่า 550 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมน้ำมันพร้อมระบบกันสะเทือนขั้นสูงที่ช่วยลดแรงกระแทกในพื้นที่ทุรกันดาร สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบป้องกันเชิงรุก ที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะกระทบรถ รวมทั้งระบบปล่อยควันหลอกลวงเลเซอร์ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเล็งโดยอาวุธนำวิถี ภายในห้องควบคุมมีระบบนำทางด้วยดาวเทียม การสื่อสารผ่านดาวเทียมเชื่อมต่อกับกองบัญชาการได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงการจัดการพลังงานอัตโนมัติ ทำให้พลขับสามารถควบคุมและตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การเข้าประจำการของ Object 334 ในกองทัพไทยนับเป็นก้าวสำคัญในการเสริมแสนยานุภาพทางทหาร โดยจะเริ่มทยอยประจำการในหน่วยรบหลักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ก่อน เนื่องจากเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของประเทศ รถถังรุ่นนี้ยังถูกออกแบบให้สามารถอัปเกรดในอนาคต เช่นเพิ่มระบบอาวุธเลเซอร์ ระบบควบคุมโดรน และการเชื่อมโยงข้อมูลสนามรบแบบเครือข่าย เพื่อเตรียมความพร้อมสู่สงครามยุคใหม่ที่เน้นความเร็ว ความแม่นยำ และข้อมูลข่าวสาร ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ทำให้ Object 334 กลายเป็นหัวใจหลักของกองทัพไทยยุคใหม่ และอาจเป็นต้นแบบให้กับอีกหลายประเทศในภูมิภาค ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า